ประกันภัยไทยวิวัฒน์ก้าวสู่ปีที่ 75 จับมือ Tilly Birds ส่งต่อคิดเผื่อเพื่อทุกชีวิตมา บริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์จำกัดมหาชนจัดงานแถลงข่าว ไทยวิวัฒน์ Insurance 75th Anniversary 75 ปีแห่งนวัตกรรมที่คิดเผื่อเพื่อทุกชีวิต ตอกย้ำ DNA ผู้นำนวัตกรรมประกันภัยที่พัฒนาผลิตภัณฑ์จากความเข้าใจชีวิตจริง พร้อมต่อยอดโครงการไทยวิวัฒน์ Caring Forward ที่ทำให้ทุกกรมธรรม์สามารถสร้างผลดี และมีความหมายต่อสังคมได้จริง ภายในงานมีการเปิดตัว Friends of ไทยวิวัฒน์ศิลปินวง Tilly Birds กับบทเพลงพิเศษไม่ต้องคิดเผื่อใจ You in Mind ถ่ายทอดแนวคิดคิดเผื่อเพื่อทุกชีวิต ในมุมที่เข้าถึงคนรุ่นใหม่อย่างสร้างสรรค์ อบอุ่นสร้างภาพจำใหม่ให้แบรนด์ประกันภัยที่แตกต่างจากกรอบเดิมของอุตสาหกรรม
วันนี้เราครบรอบก้าวสู่ปีที่ 75 ของไทยวัฒน์นะครับ เราก็อยากจะมาแชร์เรื่องของนวัตกรรมที่ไทยวัฒน์คิดมานะครับ เป็นการคิดเผื่อผู้บริโภคในอนาคตที่มีความไม่แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริการรถเปิดปิดประกันสุขภาพ Active Health หรือประกันเดินทางต่างประเทศ Plus นะครับ แล้ววันนี้เราก็เป็นการเปิดตัว Friends of ไทยวัฒน์ด้วยของเรานะครับ ที่เราภูมิใจมากที่วันนี้มีศิลปินชั้นนำของประเทศอย่าง Tilly Birds นะครับมาร่วมเป็น Friends of ไทยวัฒน์ของเรานะครับ และก็สุดท้ายเลยก็เราเป็นการคิดเผื่อเพื่อสังคมด้วยนะครับ เป็นการร่วมมือกับมูลนิธิรามาธิบดีนะครับ ทุกกรมธรรม์มีความหมายนะครับ เพื่อทำประกันกับไทยวัฒน์เนี่ยเราก็จะมอบเงินส่วนหนึ่งให้กับมูลนิธิรามานะครับไปสร้างโรงพยาบาลใหม่ เพื่อช่วยเรื่องของสาธารณสุขของประเทศเราครับ Tilly Birds นะครับเราก็มองว่าเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่เนาะ ซึ่งแบรนด์ไทยวัฒน์เองกับ Tilly Birds เราก็มองว่ามี DNA ที่ตรงกันนะครับไม่ว่าจะเป็นไทยวัฒน์เองก็เป็นผู้นำเรื่องนวัตกรรมประกันภัยนะครับที่เข้าใจคนไทย Tilly Birds ก็เช่นกันนะครับเขียนเพลงออกมาได้กินใจและจริงใจคนกับคนมากนะครับแสดงว่าเขาเข้าใจคนไทยได้อย่างลึกซึ้งเลยนะครับแล้วก็มีการพัฒนาเพลงที่แบบว่ามีนวัตกรรมเรื่อยๆเลยนะครับเป็นสิ่งที่ผมประทับใจมากนะครับล่าสุดก็มีเรื่องของอัลบั้มสากลนะครับออกมาด้วยนะครับเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจมากนะครับเราก็เชื่อว่าถ้าไทยวัฒน์กับ Tilly Birds ได้ร่วมมือกัน <coughs> เราก็จะทำให้การประกันภัยไม่เป็นเรื่องไกลตัวนะครับเข้าสู่คนไทยได้ง่ายขึ้น แล้วเราก็พร้อมที่จะให้คนไทยเนี่ยใช้ชีวิตอย่างเต็มที่และไทยวัฒน์จะคิดเผื่อเขาแล้วในทุกๆมิติเลยครับ
เกียรติมากครับเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากครับที่ทางประกันภัยได้นึกถึงพวกเรานะครับ แล้วก็ เพลงที่ทำออกมาเนี่ยเพลงไม่ต้องคิดเผื่อใจเนี่ยเป็นเพลงที่ใจที่เป็นเพลงที่พวกเราชอบด้วย แล้วก็ทางไทยวัฒน์แล้วก็คนฟังของพวกเราก็ชอบด้วยเหมือนกันก็ดีใจมากๆที่ได้มาเป็น Friends of ไทยวิวัฒน์แล้วก็มีเพลงนี้ แน่นอนว่า <laughs> การทำเพลงที่ให้ corporate อย่างเงี้ยครับมันเป็นความท้าทายที่เป็นโจทย์อยู่แล้วว่า จะต้องมีkeyword อย่างนี้อย่างนั้นแต่ว่าสิ่งที่ พวกเรารู้สึกว่าได้ทำไปเนี่ยคือการผสมผสานสิ่งนี้กับสิ่งที่จะตีแผ่ให้คนฟังได้ฟัง ว่าถ้าคนทั่วไปฟังปั๊บแล้วเขารู้สึกยังไง และไทยวิวัฒน์ได้ฟังแล้วรู้สึกยังไง คือได้ทั้งคู่เลย แล้วก็พวกเราก็ชอบด้วย ฉะนั้นก็นี่คือความท้าทายครับ แต่ว่าได้ทำออกมาแล้วก็เป็นเพลงให้ทุกคนฟังเท่านี้ครับ test ไหมผมว่าจากกระแสตอบรับที่คนฟังให้เรามาเขาบอกว่าเขาชอบเพลงฟังรอบแรกแล้วร้องได้เลย อันนี้ ก็ดีใจแล้วครับ
ก็ จะฝากครับประกันภัยไทยวิวัฒน์นะครับ ที่เราจะสร้างนวัตกรรมเพื่อตอบโจทย์คนไทยไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับครบรอบ 75 ปีจะเป็นโปรโมชั่นหลายส่วนเลยครับการรถยนต์ก็ลดสูงสุดถึง 750 บาทนะครับรวมไปถึงชั่วโมงคุ้มครองเพิ่ม 75 ชั่วโมง และยังมีส่วนบัตรเติมน้ำมันอีก 710 บาทเช่นเดียวกัน หรือประกันสุขภาพ Active Health นะครับเราก็มีส่วนลดค่าเบี้ย 710 บาท รวมถึงมอบนาฬิกา Smart Watch นะครับมูลค่า 9,990 บาทให้เป็นทันทีเลยนะครับสุดท้ายประกันเดินทางนะครับ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่น ส่วนลดถึง 15%นะครับรวมไปถึงบัตร voucher Starbucks นะครับมูลค่าถึง 710 บาทเช่นเดียวกันนะครับก็ขอชวนทุกคนนะครับมาทำประกันเพื่อป้องกันตัวเองนะครับ แล้วก็สามารถเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจเพราะเราคิดเผื่อนะครับเผื่อ